เบสแน่นเบสนุ่มครับแล้วก็มันจะมีผลต่อเสียงกลางด้วย ถ่ายชุดหนึ่ง สวัสดีครับนะฮะพบกันอีกแล้วกับร้านขายเครื่องเสียงลุงโลดหรือเด๊นท์บางบ่อนะจ๊ะถามว่าวันนี้มาทำอะไรนะครับหน้าร้านก็ลูกค้าเยอะนะครับ วันนี้ก็คุยกันกับโรงเรียนนะครับปตอหรือโรงเรียนคลองด่านอนุสรณ์นะครับหลวงพ่อปานของเรานี่เองนะฮะว่าให้จัดชุดมาส่งโรงเรียนหนึ่งชุดนะครับในราคาแสนกว่าๆนะครับก็เป็นชุดสี่คูณสี่นะครับอ่า ก็เป็นเซตที่โรงเรียนนะครับชอบแบบเล่นง่ายๆนะครับเน้นที่คุณภาพแล้วกัน นะครับ อ่าก็เดี๋ยวให้ดูเลยว่ามีอะไรบ้าง นะก็เป็น mix นะครับ เอ็ม จี Pro Euro สิบหก เอ็กซ์ ยู นะครับ ปลั๊กนะครับอ่าปลั๊กไฟนะครับไมลอย Cross อี คิว Power สี่ Channel นะครับขับกลางมอนิเตอร์แล้วก็ขับเบสนะครับตอนนี้อาจารย์เขาลองเล่นเลย นะครับ อ่า แล้วก็ใส่กล่อง rack อย่างพร้อมแล้วเราก็ไปดูตู้กัน
แล้วก็เชื่อมต่อห้องได้เลย
ไม่มีปัญหาเลยอาจารย์ก็ถ้ามีอยู่แล้วก็มาพ่วงกันได้เลย
พ่วงตู้เลย
พ่วงได้เลยครับไม่มีปัญหาเลยรองรับได้ถึงสี่ใบต่อ
นานเท่าไหร่แล้วนะที่เราไม่ได้กลับมาเกาะภูเขาไฟโมจิ ฮ่า คิดถึงนายจัง
เราขออนุญาตเอาเธอไปเป็นนางเอกอีกเรื่องนะ หลายเรื่องแล้ว แอบเกรงใจนะเนี่ย
เกรงใจก็เปลี่ยนตั้ง
ไว้เลย
เอา
เอายัง นะครับเพิ่มเติมนะครับก็อันนี้ได้คุยกับอาจารย์นะครับก็จะมีมอนิเตอร์
เสียบหัวแรงรอหน่อย
นุกเสียบหัวแรงไว้รอเลยพ่อเสียบหัวแรงไว้รอหน่อยนุก เอาไปลูกหนึ่งหัวแรงเสียบหัวแรง นะอันนี้ก็จะเป็นมอนิเตอร์สิบสองนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับทางซ้ายขวาแล้วเดี๋ยวมีเอามาเพิ่มอีกนะเดี๋ยวมีเอามาเพิ่มตรงกลางอีกสองใบนะครับให้นักดนตรีโรงเรียนฟัง อ่ะ
คนที่ไม่มีใคร คนที่เหงาเหมือนกับฉัน
เสียงกลางห้านิ้ว นะครับเสียงดังฟังชัด
ถึงยังไม่ได้พบ
นะครับแล้วก็เสียงเบส นะครับตู้เบสนี่ก็จะเป็นสูตร
กัน
บีพัน
แต่ในทุกวันรู้สึกได้ว่า
นะครับสูตรบีพันเนี่ย ผมชอบอยู่ตรงที่ว่า เวลามันอยู่ในอาคารเนี่ย
เขาอาจจะมาที่นี่
นะครับมัน control ได้ นะครับมัน control เสียงได้อะไรได้ นะครับก็เอาง่ายๆเลยว่า เราทดสอบเสียงแล้วนะครับเอาอยู่สบายเลยนะครับโอเคเลยนะครับอ่ะตามมา ยกกลับเลยก็ได กลับเลยก็ได้ มีคนอยู่ร้าน แอบนอนบ้างก็ได้ ลูกค้าพอมีป่ะ ช่วงนี้เงียบแล้ว
สนิทเลยค่ะ
เออกลับนอนเลยก็ได้เดี๋ยวให้พ่อทำให้ก็ได้จะได้มีคนเฝ้าร้าน นะก็ เรามีวงนิดนึงอาจารย์
เอาละ
นะฮะ เรา ยูทูบอย่างเดียวเลย
ได้ ครับ
มันไปได้ไกลอ่ะ
ใช่ยูทูบไปได้ไงช่องช่องไหนช่องไหนนะ
ไปไกล พิมพ์คำว่าเดนหรือร้านรุ่งโรจน์ก็ได้มันจะขึ้นเลยรุ่งโรจน์บางบ่อเลยตอนนี้ก็ขึ้นนะฮะ
เหรอ เหรอ
นะครับก็ตั้งแต่เช้าก็ได้หลายรายแล้วผมวิ่งเข้าวิ่งออกมาจากพัทยาอย่างนี้อาจารย์
ดูจากยูทูบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
ใช่สมุทรสาครก็มี
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอาช่องผมไปไปฝากด้วย
ได้ได้ได้ ไม่มี เราก็ฝากกันแล้วกันนะครับก็ อาจารย์ครับขอนิดนึงนะครับดีอ่าถูกใจบอกถูกใจไม่ถูกใจบอกไม่ถูกใจเลยของดีๆน้องคำแนะนำและแก้ไขได้เลยโอเคไหมครับอาจารย์ทั้งคู่
จะบอกว่าอันนี้ถูกใจมาก อันนี้ถูกใจมาก
โอ้กราบขอบพระคุณจริงๆ
จะบอก ครับ
ขอบคุณจริงๆขอบคุณจริงนะครับเราไม่จบแค่นี้นะเรายังมีต่อเติมนะฮะเป็นห้องประชุมอีกนิดนึง
ใช่ใช่
อ่าอันนั้นเราจะใช้เป็นแบรนด์เลยนะครับจะใช้เป็นตู้ยี่ห้อเลยนะครับคือค่อนข้างดีเลยแหละใช้คำว่าดีเลยนะครับเดี๋ยวจะมีติดตั้งพวกนี้อ้าววันนี้ขอจบรายการเลยแล้วกันขอบคุณอาจารย์ครับครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีผู้ที่ติดตามทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ